สวัสดีครับตอนนี้คุณอยู่กับเกม ไอศครีมภาคที่ห้า ฉันจะกดแล้วนะนี่ไง
เอ๊ะ ประตูเปิดได้ยังไง พวกเรา พวกเรารอดแล้ว
เย้ฉันรอดแล้วเออฉันดีใจมาก
ฉันก็ดีใจเหมือนกัน
แต่ว่า
นี่พวกแกพวกพวกแกหลุดหลุดมาได้ยังไงอ่ะกลับมานี่นะเจ้าพวกเด็กน้อยไอศครีมของฉัน
รีบหนีแล้วพวกเรา
หยุดก่อนพวกแกเอ้ยใครกันใครเป็นคนทำแผนของฉันล่มละลายไปหมด แต่ว่า แต่ว่า ฉันก็ได้จัดการรถของเจ้าพวกนั้นแล้ว และที่นี่ก็คือโรงงานของฉันไม่มีทางหนีออกจากที่นี่ไปได้หรอก แต่ฉันก็ยังโมโหอยู่ดี
ไปต่อกันเลยกับไอศครีมภาคที่ห้า
เจ้าพวกนั้นมันหนีฉันไปได้เจ้าพวกนั้นมันหนีฉันไปได้แต่ว่ามันไม่มีทางหนีออกจากโรงงานไอศครีมของฉันไปได้หรอกเพราะฉันได้วางกับดักเอาไว้หมดแล้ว <laughs> เจ้าพวกเด็กน้อยเด็กโง่ไม่รู้สินะว่านี่คือโรงงาน
โอ้ช่วยด้วย
คือโรงงาน
อ้าช่วยด้วย
ไม่รอดแน่พวกแก
อ้า
นี่ฉันจะฆ่าพวกมันให้หมด
เออแล้วฉันอยู่ที่ไหนกันเนี่ย ดูเหมือนว่าฉันจะตกมาที่ท่อระบายน้ำมาที่ห้องใต้ดินนะ แต่ดูเหมือนมีท่ออะไรเต็มไปหมดเลย เราต้องหาทางออกจากที่นี่เพื่อไปพบเพื่อนๆของเรา เราต้องสำรวจก่อนว่าที่นี่คือที่ไหนนี่ไงจุดนี้ที่เป็นทางออกของเรามันมีวาล์วปิดอยู่เราต้องหาวาล์วมาเปิดเหรอเนี่ย ดูเหมือนว่าเราจะเจออะไรบางอย่างอะ แบตเตอรี่หรือว่าแบตเตอรี่อันนี้อาจจะใช้เป็นประโยชน์ก็ได้ตรงนี้มีเหล็กอะไรบางอย่างวางอยู่ด้วยอะเดี๋ยวค่อยมาเอากันแล้วกันมีบันไดทางขึ้นด้วยขึ้นมาแล้วเราต้องหาที่ชาร์จแบตเตอรี่เราต้องสำรวจที่นี่ก่อนดูซิว่าจะเจออะไรบ้างเฮ้ยนี่มันหุ่นยนต์ผู้ตรวจการนี่ สวยแล้วล่ะ แล้วตรงนี้ก็มีวาล์วสีแดงวาล์วที่เราตามหา ตรงนี้ก็มีหุ่นยนต์ผู้ตรวจการอีกแล้ว ทำไมกันหุ่นยนต์ผู้ตรวจการเยอะแยะไปหมดเลย หรือว่าที่นี่จะเป็นห้องสำคัญ ทำไมมีหุ่นยนต์ผู้ตรวจการเต็มไปหมดนั่นไงเจ้าคนขายไอศครีมที่จับตัวลงมา ไม่ได้การละเราต้องหาวิธีจัดการเจ้าคนขายไอศครีม ตรงนี้มีที่ชาร์จแบตด้วย จะต้องรีบชาร์จตรงนี้ไปก่อนเพื่อให้แบตเตอรี่เต็ม
เจ้าเด็กน้อยเจ้ามาหาฉันซะดีๆ
แบตเตอรี่เต็มแล้วแล้วดูเหมือนมีแบบแปลนอะไรบางอย่างอยู่ตรงนี้ด้วย
<laughs> แกไม่รอดหรอกที่นี่คือโรงงานของฉัน ฮะหายไปไหนแล้วล่ะ
ฉันได้แบตเตอรี่มาแล้วแล้วดูเหมือนว่าแผ่นสีฟ้าๆนั้นมันคือแบบแปลนอะไรบางอย่างหรือมันจะเป็นแบบแปลนปืนกันนะเราต้องรีบเข้าไปดูก่อนนะ
เจ้านั่นมันหายไปแล้ว
เราต้องรีบวาดแบบแปลนปืนนี่ไงเรียบร้อยมันเป็นปืนแม่เหล็กที่เอาไว้สำหรับดูดแม่เหล็กได้
หายไปไหนกันแล้วนะหุ่นยนต์ผู้จัดการตรวจดูให้ทั่วนะ เจ้าเด็กนั่นมันตัวแสบอ้าวนั่นไงฉันจะจัดการมันเอง
ต้องหนีเข้ามาตรงนี้ก่อนเราต้องหาอุปกรณ์ปืนมาทำปืนแม่เหล็กแต่ว่า เมื่อกี้นี้เราเห็นวาล์วสีแดงที่เราต้องการใช้งานอยู่นี่นะนี่ไงอยู่ตรงชั้นวางของนี่เองเราต้องเอาวาล์วสีแดงนี้ไปใส่ก่อน ก่อนที่พวกนั้นจะมา ภารกิจของเราก็คือเราจะต้องตามหาวาล์วทั้งหมดสามสีให้ครบ เพื่อจะไปหาเพื่อนของเรา ใส่วาล์วสีแดงเข้าไปแล้วแต่ยังไม่สามารถที่จะหมุนได้มันต้องใส่ให้ครบสามชิ้นเท่านี้เราก็ต้องหาของไปประกอบปืนด้วยเพื่อป้องกันตัวมีแท่งเหล็กอยู่นี่นะเราต้องเอาขึ้นไปดูก่อนรู้แล้วล่ะเราจะใช้แท่งเหล็กไปประกอบเครื่องยนต์แล้วกัน ตรงนี้มีหุ่นยนต์ผู้จัดการด้วย ใส่ไว้ตรงนี้ เข้าใจแล้วล่ะนี่ไงวาล์วสีน้ำเงิน แต่ว่ามันอยู่ไกลเหลือเกินเราไม่สามารถเอื้อมหยิบได้ เราจะต้องประกอบเครื่องยนต์นี้เพื่อให้หุ่นยนต์ดูดแม่เหล็กดูดวาล์วออกมาเราจะต้องตามหาของในห้องนี้ก่อนเอาละเราจะเข้าไปในห้องนี้กันไปดูซิว่ามันจะมีอะไรบ้างไหม ห้องนี้มันถูกล็อกด้วยสัญญาณแม่เหล็กจริงสินะถ้าเราประกอบปืนได้เราคงจะเปิดห้องนี้ได้ เปิดดูตู้ทุกตู้ดู ฮะนี่ไงชิ้นส่วนที่จะทำปืนแม่เหล็กนั่นมันคือไม้ เปิดตรงนี้เข้าไปเฮ้ยเจ้าหุ่นยนต์ผู้จัดการนี่ตอนนี้เราได้ไม้มาแล้วเราต้องเอาไปใส่ที่แบบแปลนปืนของเราก่อนก่อนที่จะคนขายไอศครีมจะหาเราเจอในแบบบอกว่ามันจะมีของทั้งหมดสามชิ้น ตอนนี้ก็เหลืออีกชิ้นเดียว หรือว่ามันจะซ่อนอยู่ในไมโครเวฟที่ห้องด้านล่างกันในไมโครเวฟน่าจะมีอะไรซ่อนอยู่แต่ว่ามันไม่สามารถที่จะเปิดได้มันต้องโยนลงมาจากที่สูง ฉันจะโยนมาจากตรงนี้ก็แล้วกัน นี่นะ เรียบร้อยมีอะไรหล่นลงมาด้วยอ่ะ เฮ้ย คุณยนต์ผู้จัดการเดินไปทางนั้นต้องรอให้คุณยนต์ผู้จัดการไปก่อน ไปแล้ว นี่ไงอุปกรณ์ชิ้นส่วนที่สาม
นี่นี่อุจจพุทธการเห็นมันไหมมันอยู่ตรงนั้นจับมันไว้ คุณยมพุทธการให้มันหนีไปได้ยังไง จัดการมัน
ตามไม่ทันฉันหรอก ตอนนี้ฉันได้ชิ้นส่วนที่สามมาแล้วและฉันจะประกอบปืนแล้ว เอาละประกอบเลยประกอบเลยนี่ไง ปืนแม่เหล็ก ตอนนี้เราได้ปืนแม่เหล็กมาแล้ว เราต้องทำการเปิดประตูประตูที่ล็อกจากด้านในเอาละกดตรงนี้ใช่ไหม ได้เลยเรียบร้อยเป็นสีเขียวแล้ว สามารถที่จะเปิดเข้ามาได้แล้วแต่ว่า เจ้านั่นมันยังตามเราไม่เลิก
<laughs> ในที่สุดในที่สุดฉันก็เจอตัวแกแล้วล่ะ
ฉันจะใช้ปืนนี่แหละยิงแก
อ้าวโอ้โห
เรียบร้อยเจอปืนแม่เหล็กของฉัน ดูสิว่าในห้องนี้มีอะไรกัน นี่ไง วาล์วสีเขียว แต่ว่ามันถูกแช่แข็งอยู่เราต้องใช้น้ำเพื่อทำละลายให้น้ำแข็งละลาย ว่าแต่น้ำมันอยู่ข้างล่างนี่นะ เราต้องเอาน้ำแข็งไปวางเอาไว้ก่อนเพื่อจะทำให้วาล์วละลาย แล้วเราก็จะได้วาล์วสีเขียวมาว่าแต่ว่ามันอยู่ทางไหนกันนะเราได้ยินเสียงน้ำอยู่นี่นะเจอแล้ว เราต้องโยนเข้าไป เรียบร้อยรอสักพักหนึ่งน้ำแข็งก็จะละลายแล้วเราก็จะได้วาล์วมาเราต้องโทรหาเจก่อนให้ปิดน้ำให้เราด้วย เอาละ ต้องโทรศัพท์ก่อน ฮัลโหลเจ ตอนนี้เรียบร้อยหมดแล้วล่ะ ถึงตานายละนายต้องไปปิดน้ำ
โอเครับทราบเพื่อนได้เลยฉันจะไปปิดน้ำให้ถึงเวลาหน้าที่ของเราแล้วและนี่ไงปืนไฟฟ้าของเราเปิดประตูออกไปฉันจะต้องไปปิดน้ำให้เพื่อนของเราก่อนแต่ยังไงเราก็ต้องระวังตัวด้วยเพราะว่าหุ่นยนต์ผู้จัดการเต็มไปหมดเลย แต่เรามีปืนอยู่เราไม่กลัวหรอกนะ เราจะเข้าไปดูในห้องนี้สิว่ามีของที่เราต้องการใช้หรือเปล่า ในนี้ไม่มีอะไรเลย นั่นไงหุ่นยนต์ผู้จัดการหมวกเหลืองมาแล้วอ่ะ ฉันจะยิงแกแล้วนะ นี่แน่ เดทไปเลยเจ้าหุ่นยนต์ผู้จัดการ มันจะส่งเสียงเวลาเจอเรา ในห้องนี้ล่ะ นี่ไงของที่เราตามหา มันคือกล่องไอศครีม ดูซิว่ากล่องไอศครีมจะใช้อะไรได้บ้าง ตรงนี้ มีทางออก มันคือห้อง รีไซเคิล รีไซเคิลขยะเหรอ ดูเหมือนว่าเราต้องขึ้นไปข้างบนนี้เราต้องขึ้นไปเอาน้ำมันใส่กระป๋องนี้มา แต่ว่าเราก็ต้องระวังตัวด้วย ตอนนี้เรามีอาวุธก็คือขยะสามสิบชิ้น ฮ่าฮ่า ได้เวลาแล้วล่ะที่เราจะแกล้งเจ้าหุ่นยนต์ถูกระจก
อย่ามาทำอย่างนี้นะฉันเป็นหุ่นยนต์ถูกระจกนะ
นี่แน่ฉันจะทำให้หมดเลย
ฉันต้องเช็ดเช็ดเช็ด เช็ดถูเช็ดเช็ดกระจกเช็ดกระจกคือหน้าที่ฉัน
เช็ดให้หมดเลยนะเราจะต้องหลอกล่อให้หุ่นยนต์เช็ดกระจกไปโดนพัดลมหมุนเพราะว่าเจ้าหุ่นยนต์เช็ดกระจกมีของสำคัญอยู่เราจะต้องเอาของสิ่งนั้นมา
เช็ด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  ฉันคือหุ่นยนต์เช็ดกระจก เช็ดเช็ดเช็ดอ๋อทำไมมันเยอะเหลือเกินเนี่ยหน้าที่ฉันคือเช็ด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 เข้าไปเช็ดเข้าไปถูเข้าไปเหมือนอะไรดึงดูดอ้าวอ้าวเอ้ยเอ้ยดูดู
นั่นไงเหมือนมีอะไรหล่นลงมาด้วยอะ มันหล่นลงมาตรงไหนกันนะมันจะเป็นแถวนั้นเราต้องลงไปเอาสินะรอก่อนเถอะเดี๋ยวฉันจะลงไปเอา ชิงช้านี่ใกล้จะถึงแล้วล่ะ มาถึงแล้ว ตรงนี้มีแต่ขยะเต็มไปหมดเลยดูเหมือนว่าที่โรงงานนี้จะใช้ขยะมาเป็นเชื้อเพลิง
อ่ะอ่ะอ่ะฉันจะต้องทำความสะอาดขยะให้หมด ฉันจะต้องเผาขยะทิ้งให้หมด
มีหุ่นยนต์แปลกประหลาดด้วย แต่ฉันมาเอาน้ำมันก่อนแล้วกันนะ ได้น้ำมันมาเต็มขวดเลยคราวนี้เราก็กลับได้แล้วล่ะ มาถึงแล้ว ทางที่เรามาตั้งแต่ครั้งแรก มีหุ่นยนต์ผู้จัดการคอยตรวจการตรงนี้ด้วย เราต้องกระโดดลงไปในท่อนี้ เอาละฉันโผล่มาแล้วล่ะดูเหมือนว่าข้างนอกนี้ จะเป็นที่ที่อะไรบางอย่างตกลงมา เราต้องไปดูก่อน ที่นี่เหมือนว่า จะเป็นที่ที่ปิดวาล์วน้ำ นี่ไง มันคืออะไร มันเป็นเหมือนลูกหินเหรอ อาจจะใช้เป็นประโยชน์ก็ได้ประตูนี่มันแปลกๆเปิดเข้าไปดูอ๋อมันเป็นช่องใส่ลูกหิน เราจะต้องเอาลูกหินมาใส่ในช่องลมตรงนี้ ใส่เข้าไปแล้วเรียบร้อยดูเหมือนว่าเราจะต้องไปตามหาของอีกหนึ่งชิ้นที่อยู่ข้างบน มันคือลูกบิดประตูนั่นเอง เข้ามาแล้วแต่มีหุ่นยนต์ผู้จัดการอยู่เราต้องหยิบปืนของเรามา เราจะต้องไปที่ห้องโรงรถของเราให้ได้ มีผู้ตรวจการอยู่อีกแล้ว ผู้จัดการคนนี้หมวกสีดำ เฮ้ยผู้จัดการรู้แล้วล่ะ
อ้าว นี่แก
ลองกินนี่หน่อยระเบิดตุ๊กตา
แกทำอะไรผู้จัดการของฉัน
ปืนไฟฟ้า โอ้โหเป็นยังไงล่ะฉันบอกแล้วฉันมีอาวุธเยอะ เพราะฉันเป็นนักประดิษฐ์ ในเวลาที่เราจะลงไปด้านล่างแล้วไปดูซิว่ามีลูกบิดประตูหรือเปล่านี่ไงมีจริงๆด้วยอะ เจ้านั้นไม่อยากให้เราเข้าไปที่ห้องนั้น มันเลยถอนลูกบิดเอามาไว้ตรงนี้ เจ้าคนขายไอศครีม ผู้จัดการตื่นแล้วแต่เราต้องวิ่งผ่าไปก็แล้วกัน อ้า เฮ้ยเราโดนไฟช็อต อ่ะ ลูกบิดประตูหายไปแล้ว โอ้อยู่นี่เองเมื่อกี้เราถูกไฟช็อตผู้ตรวจการช็อตเรา เอาละเราจะลงไปข้างล่างเลยแล้วกันได้เวลาที่เราจะเอาลูกบิดประตูไปใส่ในประตูนั้นแล้วไปดูซิว่าประตูนั้นมันจะเป็นที่ปิดวาล์วน้ำให้กับเพื่อนของเราหรือเปล่า แต่ว่ามีผู้ตรวจการอีกแล้วอะ หวังว่ามาทางนี้จะหลบผู้จัดการได้นะ ผู้จัดการเดินไปแล้ว อ้าผู้จัดการยังอยู่ ผู้จัดการยังมาตรงนี้อีก เรียบร้อยไปแล้วผู้ตรวจการ ใส่เข้าไปแล้ว เปิดเลย เราต้องใช้น้ำมันที่เราเตรียมมามาหยอดที่วาล์วก่อนเพราะว่ามันเปิดยาก นี่แน่ใส่เข้าไปแล้ว วาล์วสามารถปิดได้แล้วเท่านี้เราก็โทรบอกไมค์ได้แล้วล่ะว่าภารกิจของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วปิดวาล์วน้ำให้เรียบร้อยฮัลโหลไมค์ตอนนี้ฉันปิดวาล์วน้ำให้เรียบร้อยแล้วนะ
โอเครับทราบต่อไปฉันจะจัดการเองตอนนี้เจได้ปิดวาล์วน้ำให้เราเรียบร้อยแล้ว เราก็แค่ไปเอาวาล์วสีเขียว ที่อยู่ด้านนอก นี่ไง วาล์วสีเขียวละลายหมดแล้วจากที่กลายเป็นน้ำแข็ง เราก็จะเอาวาล์วสีเขียวเข้าไปใส่ตรงนี้มีผู้ตรวจการอีกแล้วจะมุดไปตรงนี้ก็แล้วกันเอาวาล์วสีเขียวไปใส่ ก็จะเหลืออีกแค่วาล์วเดียวเท่านั้น มาถึงแล้วใส่เข้าไป เหลือแค่สีฟ้าอันเดียวที่ต้องใช้แม่เหล็กแรงสูงดูดวาล์วออกมา และตอนนี้เราก็ได้สายไฟมาแล้ว เราจะทำการเหนี่ยวนำแม่เหล็กทำให้เกิดสนามแม่เหล็กแรงสูง และดูดวาล์วที่เป็นสีฟ้าออกมาต้องขึ้นไปที่ด้านบนเอาสายไฟไปใส่ที่แกนแม่เหล็ก แล้วก็เปิดสวิตช์เครื่องยนต์ เอาล่ะไม่มีใครนะ เราต้องเอาสายไฟ มาพันที่แม่เหล็กตรงนี้ พันเข้าไปเสร็จเรียบร้อย จากนั้นก็เปิดเครื่องยนต์กดปุ่มสีแดง นี่ไงเกิดสนามแม่เหล็กดึงวาล์วออกมาแล้วจริงๆด้วย ทีนี้ก็รอให้เครื่องแม่เหล็กหยุดก่อน เรียบร้อย วาล์วสีฟ้าหล่นลงมาแล้ว เราได้วาล์วสีฟ้ามาแล้ว รอหน่อยนะเจตอนนี้ฉันได้วาล์วครบสามอันแล้วล่ะ เท่านี้ ก็แค่เอาวาล์วไปใส่ ตรงนี้มีผู้คุม ผู้คุมหมวกดำ มาทางนี้ ตรงไป ใส่เข้าไปเลย จากนั้นให้ทำการปิดวาล์วทั้งหมดจนกว่าไอ้น้ำจะหยุดไหล ต้องปิดให้หมดเลยเหรอปิดเรียบร้อยแล้ว เท่านี้ก็กดปุ่มสวิตช์เพื่อให้ลูกบอลกลมๆไปกดที่สวิตช์สีน้ำเงิน ยิงไปแล้ว ได้แล้วประตูเปิดแล้ว เท่านี้เราก็โดดลงไปด้านล่างได้เลย ฉันมาแล้ว อ้อ เป็นยังไงล่ะฉันมาถึงจนได้
เจ เฮ้ยไม้ ดีใจที่นายปลอดภัย นะ
Let's rescue the others.
ต่อไปเราต้องช่วยพวกเพื่อนที่เหลือของเรา
เอาละมาดูกันสิเพื่อนเราอีกสองคนไปอยู่ที่ไหนกันนะ
Of food.
เราจะต้องช่วยเพื่อนของเรา
ใช่แล้ว เพราะว่าพวกเราอ่ะคือเพื่อนกัน
พวกเราจะต้องออกจากที่นี่โรงงานไอศครีมแห่งนี้ให้ได้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับไอศครีมภาคที่ห้าตอนนี้ไมค์กับเจได้หนีออกมาและร่วมมือกันตามหาเพื่อนๆอีกสองคนได้แล้วไปดูกันสิว่าตอนต่อไปจะเป็นยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Leo Gaming ด้วยนะ